โอเคครับ วันนี้เราอยู่เกม Seven Knights Rebirth นะ วันนี้ผมจะมาสอนทีมไต่หอที่งบถูกที่สุด เท่าที่ผมเคยทำมา ก็คือถูกมากๆ ตัวม่วง 3 ตัวแล้วก็ตัวทองอีก 2 ตัวที่ไม่ได้อัพอะไรเลย เดี๋ยวพาไปดูทีมก่อน ก็จะเป็นทีมนี้ เป็นทีมเฮเลเนีย อีวาน แล้วก็ ยูอิกับ เดส2ตัว แต่ว่าเดส2ตัวนี้เป็นอากิล่ากับน็อกจะดีสุด <laughs> นะ ก็คือ หลักๆสำคัญเลยคือจะเป็น skill ร่างเฮเลเนียนะ ทีมเนี้ยผมใช้ผ่านหอ200 เดี๋ยวมีคลิปให้ดูด้วย แต่ว่ามันจะ อยู่ตอนท้ายๆนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตอนท้าย ก็คือผม ถ่ายไม่ทัน <laughs> ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะผ่านด้วย ก็คือแบบตอนแรกอ่ะมัน รอบแรกผม fail เพราะผมอ่ะไม่ได้อัพของไอตัวของเฮเลเนียเลย อัพแค่บวก9แล้วมันเกือบผ่านเว้ย ก็เลยแบบ เอ้ย ถ้าเราบวก15จะผ่านไหม แต่คือได้แค่บวก12กับ15อันนึง อันนี้ก็คืออัพเป็น15เต็มแล้วนะ นั่นแหละ แล้วก็แบบไม่คิดว่าจะผ่านด้วย คิดว่าต้องแบบไปอัพให้มันบวก15แต่คือ เอ้า ผ่านก็เลยแบบอัดตอนท้ายๆมาเงี้ย มันผ่านแล้วนะ แบบงงๆเลยอะ แบบของอะยังบวก12เลยเห็นปะ คืออากิระผมทำบล็อก100แหวนเนี่ยจริงๆไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ก็คือเอามาอัตราบล็อก 3% เฉยๆ ส่วนไอตัวของ เอฟเฟกต์ข้างบนเนี่ยไม่ได้ใช้แค่ 11% แล้วก็ตัวน็อกเนี่ยไม่ได้อัพเหมือนกัน แต่ว่าใส่เป็นเซตเข้าเป้า จริงๆแล้วอ่ะเซตบล็อกจะดีกว่า เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันจะได้ถึกๆ อันเนี้ยผมใส่เป็นเข้าเป้าเพราะว่าดวงผมซวย จริงๆอ่ะเข้าเป้าของทีมเนี้ยคือพอแล้วนะ ไม่ต้องใส่เพิ่มก็ได้ ก็คือพอแล้ว เพราะมีอากิล่าลดไปเท่าไหร่นะ ลดไป28 น็อกลดไปอีก ถ้าเกิดใช้ skill แน่นะ ลดไปอีก 31 คือลดแล้วอ่ะ คือต้านทานของหอชั้น200อ่ะมันมีแค่40เนี่ย 40 ก็คือชิลเลย เนี่ย ก็หลักๆก็คือเฮเลเนียเราควรใส่เป็นเซตต้านนะจริงๆแล้วนะ ถ้าต้าน100ก็ดี เพราะว่าตัวเฮเลเนียมันแพ้ CC แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบ ช่างแม่งอะ CC มันน้อยอะ หมายถึงว่าชั้น200อะ CC มันน้อยมากเลยนะ ก็คือมีแค่ตัวลูดี้มั้งที่แปะ CC แบบ stun ได้อะ ก็คือ CC พวกไฟเผา พวกดับศูนย์ พวกเดทเนี้ย เราล้างได้ เราล้างด้วย skill 1ของเฮเลเนีย เนี่ย skill เนี้ยสามารถขจัด debuff ได้ ก็คือ ถ้าอัพ skill แล้วจะสามารถขจัดได้2อัน ถ้าไม่อัพ ขจัดแค่อันเดียว ซึ่งผมแนะนำให้อัพ เพราะว่ามันจะได้ล้างได้2อันเลย สมมติเราติดเดทอยู่กับติดอะไรไม่รู้อยู่อีกอันหนึ่งอยู่ข้างในเนี่ย เรากดล้างปุ๊บหายไป2อันเลย เนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าแบบเฮเลเนียมันติดแบบ stun ติดอะไรเงี้ยมันก็กดไม่ได้เนาะ ฉะนั้นทำเซตต้านให้เฮเลเนียแล้วก็ทำป้องกันเยอะๆเพราะว่าอะไรเพราะ passive passive เรา heal เพื่อนได้พันธมิตรที่มีชีวิตHP ต่ำสุด2คน heal ตามป้องกันนะ heal 30%ของป้องกันก็คือโดนตี5ที heal 1ที เนี่ยก็คือยิ่งป้องกันเยอะยิ่งฮิวแรง ก็ฮิวได้เนี่ยกดล่อเป้าให้มาตีเฮเลเนียแล้วก็ ฮิวไปเนี่ย แบบฮิวรัวๆก็ดีอีวานผมอัพแค่2 skill อัพเป็น passive ให้มันถึกขึ้นกับอัพ skill โล่ให้มีเขาเรียกว่าไง ตัวคูณที่เยอะขึ้น แค่นั้นเลย C6 เพราะว่า จะต้องมีอัตราบล็อกเพิ่มมา C6 นะ UE ก็ C6 แล้วก็อัพ3 skill อันเนี้ย ชุบ45เปอร์ ถ้าไม่อัพจะชุบ35เปอร์อันเนี้ยสำคัญชุบเป็น45จะได้เยอะกว่าก็ดีกว่าเพราะว่าตื่นมาจะได้มีเลือดเยอะๆไม่เล่นเลย skill นี้ก็ฮิวแรงตามเลือดเนาะอัพไปอันนี้ก็อัพให้มันฮิวแรงขึ้น แค่นี้เลยสัตว์เลี้ยงใครมีสัตว์เลี้ยงถึกใช้ได้ <laughs> ใช้ดีกว่าด้วยอันเนี้ยผมใช้เป็นยอนจิเพราะว่าเอา stat ข้างล่างนะ stat มันเยอะสุดละ มันเยอะกว่าตัวม่วงอีกเนี่ย จริงๆอ่ะมีสัตว์เลี้ยงถึกเยอะกว่านี้แต่ว่าพอดีว่าปล่อยไปหมดละ <laughs> มีแบบเดลโล่ด้วยนะเดลโล่กับไอ้อะไรลู แต่ปล่อยไปละ <laughs> ว่าแบบคิดว่าจะไม่เล่นทีมถึก แต่แบบ มันมี arena 5ทีมไอเราก็จังหวะนั้นแบบเฮ้ย arena 5ทีม ทีมถึงมันให้สุลต่านเล่นเว้ยไม่สนเนี่ยเดี๋ยวเอาทีมเดทกับทีมกาย2อันเดี๋ยวอนาคตทีมกายแม่งมาเพิ่มแน่นอนเนี่ย เราทีมกาย2เดท1เวท1แม่งขาดอะไรนะ ลืมคิดไปว่าไอ้เหี้ยมันมี5ทีมนี่หว่า <laughs> ลืมคิดทีมถึกไป อ่ะโอเคอธิบายกันต่อ เดี๋ยวไปสอนกด skill ผมอาจจะไม่ได้สอนในหอตัวนี้เพราะ CC มันเยอะเราแพ้ CC ไอ้ตัวเนี้ย CC เยอะแถมมีจุดอ่อนก็คือตีทะลุบล็อกเราอีก203เนี่ยใช้เป็นทีมอื่นดีกว่าแต่ชั้น200ใช้ได้เพราะ CC มีแค่ตัวเดียว เดี๋ยวจะไปสอนกด skill ในแมตช์ 13-1 แล้วกันแบบเนี้ยแรงมากบอกเลยว่าแบบมอนคือแรงมาก แรงกว่าคิดว่าแรงกว่าชั้นนั้นอีกชั้น200อ่ะ เนี่ยกดให้ดูเลย แล้วก็มีลบ buff จากรูดี้ด้วยอันเนี้ยสำคัญเดี๋ยวผมจะบอกว่าควรที่จะกดยังไง อย่างแรกเรากดเป็นร่างเฮเลเนียแปะพาดเป้าฝ่ายตรงข้ามก่อน คือไม่ต้องสนนะถ้าเกิดว่าแบบมันสาดเดทมาตามหลังเนี่ยไม่ต้องสน skill เรา cooldown ทันมัน cooldown แค่80วิ อย่าง skill ที่2ที่เราจะใช้ถ้าอยู่ในหอนะคือกดล่างน็อก กดล่างน็อกเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามติดสถานะ มึนงงเนี่ยไม่ใช่มึนงงดิ ลดต้านทาน เห็นมันเป็นงงๆไงเสร็จแล้วกดบนอากิระเพราะว่าอะไรเวลารูดี้กดล้างมันจะล้าง buff แรกก่อนแล้วทีเนี้ย buff แรกของเราเป็น buff เฮเลเนียใช่ปะแต่ทีเนี้ย หรือว่าถ้าเกิดว่าแบบ buff เฮเลเนียหมดเนี่ยเรา มันก็จะมีเป็นต้านของน็อก อยู่ที่ยังอยู่นะ ฉะนั้นเวลารับลด buff ไป เดทเราจะยังอยู่เดทเราจะไม่หายนะ อันนี้ก็พยายามไม่ตายแล้วกดสาดเดทไปอันนี้ผมรีบนะ คือถ้ารีบก็กดอย่างนี้ไปแต่ถ้า safe คือกดโลอีวาแล้วก็ฮิวเนี่ยคือแบบเนี้ยแรงมากคืออันนี้ผมจะไม่กด skill บนของเฮเนียเพราะว่ามันกัน เขาเรียกว่าไงกัน damage เวนะอันนี้ไม่กดให้ดูด้วย จริงๆถ้าอยู่ในหอกดด้วยก็ดีเพราะมันมีเวทสัก3ตัว ผมจะมีแค่ตัวของลูดี้กับตัวไพที่มันตีเป็นกายภาพ กดได้เวลาแบบตีเยอะๆฮิวเพื่อนด้วยเนี่ย เนี่ยยังไม่ได้กด skill บนเฮเลเนียเลยแบบมัน skill ไม่เข้าอ่ะ เนี่ยเราพยายามเดทให้ติดแค่นั้นพอ ก็คือเดทให้ติดโรซี่ถ้าเป็นหอชั้น200คือเดทให้ติดโรซี่ ถ้าเดทติดโรซี่ปุ๊บคือผ่านเลย เพราะโรซี่มันชุบเพื่อนมันได้มันน่ารำคาญนะ เนี่ยไม่เข้านะบอกเลยแบบ บอลที่ว่าแรงอ่ะ ก็ติไม่เข้าบอกเลย เนี่ยซับเดทไปต่อ เนี่ยคือเราสามารถ stun อีวานได้ด้วยนะแบบเอาอีวานไป stun อะ stun ให้แบบฝ่ายตรงข้ามมันแบบ ตีเราไม่เข้าอะไรเงี้ยอันเนี้ยถ้าเกิดว่าผมกด skill บนของเฮเลเนียใช่ปะยูอีเราจะไม่โดนตีเลยแบบเลือดยูอีจะเต็มเลยก็คือแบบยูอีเรากดชุบได้เลยอ่ะเนี่ยนี่คือผ่านแล้วแบบ ชิววะ คือ damage แบบเนี้ยแรงมาก แต่เรายืนแบบชิวๆเลยอะเห็นปะเลือดเกือบเต็มแล้วเนี่ย กดไอ้ skill บนเฮเลเนียให้ดูก็คือให้มันมาตีแบบเฮเลเนียรัวๆแล้วก็หิวเพื่อนเงี้ย เนี่ยอาชิวก็แรง ตัวอื่นก็แรง ถามว่าเป็นอะไรไหมไม่เป็น คือผมว่าแบบเนี้ยแม่งแรงกว่าของ200อีก เนี่ยเห็นว่าเห็นมันฮิวขึ้นมาเมื่อกี้ปะฮิว 1,002 ดอกอ่ะ ก็คือ passive เฮเลเนีย เนี่ยตั้งโล่เสร็จฮิวกลับมาละแต่ว่าพยายามกดไอ้ skill ล่างเฮเลเนียก่อนแปะพาร์ทเป้า แล้วก็กดฮิวแล้วก็ค่อยๆไปเดทก็ได้ไม่ต้องรีบ เนี่ย เรากดเป็น skill น็อก ฮะ โคตรชิวอ่ะ <laughs> ไม่ชิวตรงไหนเอาปากกามาวงเห็นปะเป็นเลขขาวถ้าเลขขาวนั่นก็คือแบบมันพลาดเป้า มันจะเบาลงแล้วก็แบบซีซีไม่ค่อยติดด้วย นี่มันก็คือสับสนของลินนั่นแหละแต่ว่าลินมันแบบมันบางไงถ้าเราเฮเลเนียมันถึกกว่า ให้เลยเนี่ย ถ้าเกิดเอาชัวร์ก็ stun ไป3 turn เนี่ย แปะ stun ไป3 turn แล้วก็แปะเดท ชิวชิวนะ ถ้าเกิดมีสัตว์เลี้ยงถึกก็จะถึกกว่านี้อีกแต่ผมไม่มีไงแบบสัตว์เลี้ยงโลสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนั้นนะ เนี่ยกดเล่นไป ก็คืออันนี้ไม่ติดเดทอะ <laughs> ก็คือดวงซวยเฉยๆไม่มีอะไร เนี่ยถ้ามาพยายามวนแล้วก็ข้อสำคัญก็คือ ถ้าเกิดว่าแบบมันเหลืออยู่ตัวเดียวอย่างเงี้ยอ่ะพยายามไม่ต้องกดก็ได้หมายถึงว่าไม่ต้องกด skill ล่างแล้วรอมันวน skill วนมาเพื่อที่จะไปใช้ใน phase ต่อไปอย่างเงี้ยเราก็กดเป็น skill อื่นมันก็ได้โล่อีวาน stun อย่างเงี้ย คืออันนี้เราเหลือเป็นลาเชลไงลาเชลแม่งแรง ก็ stun อีวานไปก็ได้มันจะได้แบบ ไม่ต้องออก skill อะไรเงี้ย ก็ stun ไปก็เนี่ยก็เราก็วนเลี้ยง skill ไปแบบ skill ที่เราจะใช้ใน phase ต่อไปเงี้ยวนให้กลับมาให้หมดเงี้ยไม่ต้องกดอะไรทั้งนั้นเนี่ย หรือว่าจะฮิวก็ได้เงี้ย แบบแล้วก็ phase ต่อไปเราก็กดเป็นร่างเฮเลเนียน็อกแล้วก็อย่างเงี้ยเหมือนเดิม แค่นี้เลยแบบชิลมากเลยแบบ <laughs> เนี่ยกดล่างน็อกกดบนอากิล่า จบเลยสำหรับคนที่ไม่ใส่เข้าเป้าเลยนะอันนี้คือผมใส่เข้าเป้ามานิดนึง คืออากิล่าใส่เป็นอาวุธเข้าเป้า1ชิ้นใช่ไหม นั่นแหละ ก็คือถ้าเกิดว่าใส่เปลี่ยนเป็นเลือด น็อกเปลี่ยนเป็นบล็อกเนี่ยก็จะถึกมากอะ จบละ อะ โคตรชิวเลย แบบแล้วก็ทำอย่างเงี้ยวนไป3 phase จบเลย คือไพ่อ่ะมันก็จะเวลามันสับ skill หนึ่งมาแทบไม่เข้าเลยนะบอกไอ้ skill 2มันอ่ะไอ้ skill พุ่งหอกมันอ่ะแทบจะไม่เข้าเลย เนี่ย เดี๋ยวไปลองหอคอยแห่งการทดสอบให้ดู นี่ เอาเป็นชั้น9อ่ะเนี่ยอ่ะเหมือนกันเลย ทีมเนี้ยเหมือนกันดิ เดี๋ยวเอาไอ้นี้ออกให้หมด โอเค เปลี่ยนทีมเป็น อ่ะ เฮ้ยกดผิด นี่ เนี่ย เดี๋ยวเล่นให้ดูเลย เนี่ยทีมเหมือนกันเลยเหมือนกับไอ้หอเมื่อกี้เลย How to คือแปะร่างเฮเลเนีย แปะ อันนี้โหดกว่าด้วยอันนี้คือ C เท่าไหร่วะ C6
กลายเป็นเท่าทุลี
อันนี้มันจะแรงกว่านะ โอเคแล้วก็บ
แห่งความลับจงเปิด
นอากิล่า คือถ้าเกิดว่าเป็นไอชั้น200จะเบากว่านี้นะเดท2ตัวแต่เราต้องเดทให้ติดโรซี่นะกลางโลกก่อน
จำเลยต้องถูกควบคุมตามกฎหมาย
โอเค
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะ
โอเคกลางโลกแล้วก็ฮิว อันนี้คือ phase สุดท้ายเลย phase สุดท้ายมันจะเป็นแบบนี้เลย <laughs>
เอ๋ยจงลุกโชน
เนี่ยกดฮิวไป ไม่ใช่เป็นแบบนี้ดิเพราะไอ้นี่มัน C6 <laughs> ไอ้นี่มัน C6 มัน มาลองแบบ C6 แล้วกัน พาดเป้ามาแล้วเราต้องใช้พาดเป้าก่อน นี่โอเคเดี๋ยวเร่งเดทไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวแปะนอก
ความมืดจากโลกอเวจี
เราไม่ติดเดทนะอันนี้คือโชคดี
ไปพร้อม
ถ้าติดเดทก็เดี๋ยวรอ skill ของเฮเลเนียบนมาก็ได้
รับชะตากรรมที่ถูก
โอเคเดทไปเดี๋ยวมันจะชุบ เสร็จเราแปะเดทต่อ
ฉันจะปกป้องทุกคนเอง
อันนี้เรามีเป็นสถานะอื่นแปะอยู่นะ แปะเดทไป โอเคไม่ติด คือพยายามทำให้มันติดโรซี่
ประตูแห่งการคืนชีพยา
โอเคเดี๋ยวลดต้านของน้องไปก่อนเนี่ยคือวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆชนะได้แบบชิวๆเลย
ได้เวลาปิดฉาก
อีวานเป็นลมไปแล้วนะ เราก็ลิงก์ไปก่อนปุ๊บโอเค เดทโดน ไปหนึ่งตัว แล้วก็ใช้ร่างอันนี้มันขจัด buff โอเคไม่เป็นไร เราก็วนใหม่ไปเรื่อยๆนะ ขจัด buff เราก็ใส่พาดเป้าไปจังหวะนี้เป็นจังหวะดีแล้วเราก็ตั้งโลอีวานต่อ
ธงแห่งชัยชนะที่ยอมไปด้วยเลือด
โอเคฮิวเรากลับมาแล้วเนี่ย อีวานเพิ่งครึ่งหลอดเนี่ยฮิวคือฮิวจาก passive ของเฮเลเนียอย่าดูถูกนะมันฮิวเรื่อยๆนะเมื่อกี้ก็ฮิวไปอีก1,000แล้ว อันนี้เดทมาเดทติดหนึ่งตัว3 turn เราก็ฮิวก่อนก็ได้ไม่รีบ มันติดตัวอะไรวะ ติดน็อกปะ ใช่ติดน็อก ไม่ <laughs> เป็นไรชุบได้ ก็คือถ้าเกิดไม่ทันจริงๆก็เอาเป็นชุบของยูอีก็ได้ แปะเดทไปเดทใส่พาย แม่งเอ้ย คือทั้งวันอะ สับไม่เข้าบอกเลย สับ ยังไงก็สับไม่เข้าเนี่ยเดทเรา เดทเหลือ2 turn เนี่ย skill วนกลับมาเนี่ยปะ เนี่ยเห็นปะโรดี้มันจะไปแบบสับตัวหลังนุ่นเนี่ย เฮเนียสับโอเค เนี่ยเราติดพลาดเป้าล้าง buff ไปแล้วเดทไม่มีแล้ว เขาก็ล้าง buff เหมือนกัน โอเค เนี่ยเดี๋ยวแปะ skill ล่างน็อกแล้วก็ skill บนอากิล่า
ความยุติ
คือถ้าแปะโรซี่ได้คือชนะเลย
จะทรงโปรดชี
คือเราต้องวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะแปะโดนโรซี่
ช่วยเหลือทุกคนด้วยแสงอัน
โอเคโรซี่มึงต้านเท่าไหร่เนี่ยหรือกูดวงซวย <laughs> เออ เนี่ยเราไม่ตายอยู่แล้วนะดูเลือดเราดิเต็มแล้วเนี่ยคือ skill เราวนกลับมาได้อยู่แล้ว skill เราวนกลับมาทันอยู่แล้ว แปะ เอ้ย ชีวิตอ่ะเดี๋ยว รอเป็น เขาเรียกไงรอ skill กลับมาหมดแล้วก็สาดทีเดียวดีกว่า โอเคเนี่ย stun เนี่ย stun นี่วานมีประโยชน์นะ stun ไปก่อนอะไรเงี้ย อันนี้แต่เดนมาไม่ติดเรากลางโลกก่อน
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะ
โอเค skill ล่างเฮเลเนียมาละกดก่อนนะรีบกดล่างก่อนถ้าฮิวมาไม่สำคัญเท่าไอ้ skill ล่างเฮเลเนีย
จงกลายเป็นเท่าทุลี
เฮ้ออันนี้ตายอันนี้ติดคี <laughs> ไม่ติดบล็อกนะติดคีเดี๋ยวชุบไปชุบกลับมาไม่เป็นไร
อยู่เหนือเจ้า จงดูซะหอกแห่งเพลิง
โอเค
ไฟเอ๋ยจงลุกโชน
ชิวฮะ ชุบอีวานกรรมกรโอเคแล้วก็ฮิวอันนี้คือมัน <laughs> สัมภาษณ์นะ
ได้เวลาปิดฉาก
เห็นไหมเลขดำไม่เป็นไร ถ้าภัยมันสับตัวอื่นที่มันถึกกว่าอีวานก็คือไม่ตายหรอก คือแบบพลาดเป้าเนี่ยจังหวะเนี้ยจังหวะดีมากๆเรารีบ skill สาดเดทไปเลยเพราะว่ามันล้างไปแล้ว เนี่ยโอเค
แรกสู่ชัยชนะ
โอเคเนี่ยแหละรีบเร่งด่วนๆเลยฮะ อันนี้คือเรา โอกาสชนะประมาณ 90% ละ ขอแค่เราเร่งเดทให้ติด
อันไร้ค่าของเจ้า
โอเค จบแล้ว
โรจงลุกโชน
เนี่ยจังหวะนี้คือโรซี่ติดเดทแล้วนะ เนี่ยปาล่างเฮเลเนียไปก่อนล้างบัฟ
การพิทักษ์
เนี่ยเราติดเดทเราหายก่อนอีกเนี่ยชนะแล้วแค่นี้เลย
ประตูแห่งการคืนชีพ
ถ้าโรซี่มันไม่ตายมันจะชุบขึ้นมาเรื่อยๆ เนี่ยเราก็ถ้า play safe ก็แปะบล็อกอีวานไปก็ได้ นะเดทจบ
ยังต้องต่อ
ละ ฮะ
ต้านไป
คือมันตีไม่เข้าเว้ย อันนี้หอคอยทดสอบชั้น19นะ อ่ะกลางโลอีวาน เนี่ยจังหวะนี้มันเหลือ จูลี่เนี่ยให้จูลี่มันกับหันมาตีเฮเลเนียก็ได้นะ อ่ะหันมาตีเฮเลเนียให้แบบฮิวเพื่อนไป เฮเลเนียตายไม่เป็นไรนะ
ท่านเทพธิดาโปรดมอบพลังแก่
โอเคมันล้างเป็นซีซีของไอ้น็อกไปก่อนเห็นปะไอ้เรา stun ไปปุ๊บจูลี่ตายไม่ตัน <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวฮิวก่อนก็ได้
ชั่วทั้งปวง คำพิพากษา
ฮิวเสร็จแล้วก็ ล่างเอ้ยอันนี้ฮิว ลิ้นพันเฮเลเนียมาก่อนโอเค อ่ะ skill ล่างเฮเลเนียก่อนล้าง buff แต่ถ้าตายไม่เป็นไรเดี๋ยวชุบขึ้นมา โอเค แล้วก็เอาน็อก กับลิงก์ไป โอเคเฮเลเนียตายกดชุบก่อนเลยฮะ ไม่รีบนะ ถ้ารีบเดี๋ยวแพ้ <laughs> คืออย่าดูถูกภัยนะภัยมันแรงนะเนี่ย
คุณธรรมพิพากษา
โอเคอีวันหลับไปละ หลับบ่อยนะอีวัน โอเคกลางโลเสร็จสาดเดทไป สาดเดทน็อกไปก่อนอัตรามันสูงกว่า แปะเรียบร้อยฮะชนะ เรียบร้อยครับอันนี้คือชนะแล้วนะ เนี่ยเร่งเดทไป
จงยอมรับชะตากรรมที่ถูกกำหนด
ปึ๊บ เนี่ยถึงรูดี้กดล้างมันก็ล้างไม่ทันแล้วเห็นปะดูเดทไม่หายเรียบร้อยครับมันล้างซีซีของน็อกไปก่อนมา
ก้าวแรกสู่
จบแล้ว ฝันดีแล้วครับทุกคน <laughs> เออ อ้าวเชี่ยแม่งมีไพ่แม่งชุบ โอเคไม่เป็นไรไพ่ตัวเดียวทำอะไรเราไม่ได้เนี่ยเอาอีวานสตันไป เราแปะพาดเป้าไว้นะปุ๊บเลขดำไม่ติดไฟไม่ติดอะไรทั้งนั้นไม่ติดก่อแตกด้วยอ่ะ <laughs> เพราะมันเป็นพาดเป้านะสตันปุ๊บ เราไม่ทำอะไรฮะกดฮิวกดอะไรไปมาสตาร์ทแล้วเดี๋ยวรอ skill เดทกลับมา ถ้าเอาชัวร์ก็ลากน็อกก่อนบน แต่แปะไปเลยแล้วกันรีบไม่ติดฮะไม่เป็นไรฮะ skill พลาดไม่เป็นไร มัน stun 3 turn ฮะเนี่ยอีวานมันจะมีประโยชน์กันตอนเนี้ย <laughs> เนี่ยเลือดเรากลับมาเต็มหมดแล้วนะ
เป็นเศษซากไปซะ
โอเค
จงกลายเป็นเท่าทุลี
อ่ะโอเคกลางโล่ ติดเดทเรียบร้อยฮะ ถ้ารีบก็เร่งเดทไป เนี่ย คือจบแบบเลือดเต็มอ่ะ
ก้าวแรกสู่ชัยชนะได้เริ่ม
<laughs> คือแบบชิลแค่ไหนอ่ะตัวม่วง3ตัวอ่ะอันนี้คือจะแพ้เพราะว่า turn หมด200 turn
ชีวิตอันไร้ค่าของเจ้า
โอเค เออหอชั้น19ก็ผ่านได้นะเออ <laughs> ทำเป็นเล่นไป อันนี้ผมจริงๆผมปรับเป็นอันนี้ก็ได้เปล่าใช่ ปรับแบบ คุ้มกันเดทนี่มาอันนี้1ครั้งปุ๊บปุ๊บ เออได้4ดาวเพิ่มไม่เป็นไรแค่นี้แหละ ใช่ปะ easy เออ จบละ มีแค่นี้แหละ